ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด เจดีย์ผลึกแก้วใสในร่างเริ่มสั่นไหว แม้ว่าสีหน้ามู่เฉินจะไม่เปลี่ยน แต่ก็มีความตื่นเต้นในส่วนลึกของดวงตา เขาไม่คิดเลยว่าเทพจักรพรรดิอัคคีจะทรงพลังขนาดนี้ สามารถสัมผัสเจดีย์ในร่างกายของเขาได้เพียงแค่มองปาดเดียว จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนทุกคนสามารถสัมผัสได้หรือ มู่เฉินก็เริ่มกังวล นี่ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับเขา เพราะถ้าสิ่งนี้ไปดึงดูดเผ่าฟู่ถูจะสร้างปัญหากับเขาได้ แต่ในไม่ช้าเขาก็ล้มเลิกความคิด เพราะเขารับรู้ได้ว่าจักรพรรดิสัพยุทธ์ไม่สามารถตรวจพบการสถิตอยู่ของเจดีย์ในร่างกายได้ นั่นหมายความว่าไม่ใช่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนทุกคนจะครอบครองความสามารถที่น่ากลัวนี้ นอกจากบุคคลที่อยู่ในระดับเดียวกับเทพจักรพรรดิอัคคี ทว่าจอมยุทธที่อยู่ในระดับเดียวกับเทพจักรพรรดิอัคคีมีน้อยมากในมหาพันภพ ดังนั้นจึงไม่ใช่บุคคลที่สามารถพบได้ง่ายๆ เมื่อคิดแล้วมู่เฉินก็รู้สึกโล่งใจ เทพจักรพรรดิอัคคีคอยดูแลเขา ไม่น่าจะเปิดเผย แม้จะสัมผัสได้ถึงเจดีย์ในร่างกายเขาก็ตาม ขณะที่มีความคิดเหล่านี้อยู่ในหัว เสี่ยวเหยียนก็ถอนสายตากลับมาด้วยความประหลาดใจ เจดีย์นั้นดูเหมือนว่าเป็นวัตถุเอกลักษณ์ของเผ่าฟู่ถู เสี่ยวเหยียนคิดก่อนจะยิ้ม ดูเหมือนว่ามู่เฉินจะมีภูมิหลังที่น่าสนใจ การชำระเจดีย์ต้องมีสายเลือดของเผ่าฟู่ถู แต่ไม่มีสมาชิกจากเผ่านี้อยู่รอบตัวมู่เฉิน นอกจากนี้ดูเหมือนว่ามู่เฉินจงใจพยายามหลบซ่อนการมีอยู่ของเจดีย์ไว้ นี่เป็นการกระทำที่ควรต้องไต่ตอง ตัวเสี่ยวเหยียนถือกับยิ้มเก็บเรื่องนี้เอาไว้ ในเมื่อมู่เฉินพยายามซ่อนก็ต้องมีเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ ตนก็จะไม่เปิดเผยโดยไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่าย แต่เจดีนั้นดูเหมือนจะไม่ธรรมดา เขาเคยพบกับสมาชิกเผ่าผู้ถู เขาแทบไม่เคยเห็นเจดีใด มีพลังศักดิ์สิทธิ์แบบเดียวกับมู่เฉิน เห็นชัดว่าระดับเจดีมู่เฉินนั้นไม่ธรรมดา ในเดือนเดียวก็มีพัฒนาการเพียงนี้ดีเยี่ยมจริงๆ เสี่ยวเหยียนถึงกับยิ้ม ดูเหมือนว่าสายตาของเขายังคงดีอยู่ เทพจักรพรรดิอัคคี เจ้าคิดว่าทวีปซีเทียนของข้าเป็นยังไง จักรพรรดิสัพยุทธยิ้ม เมื่อมองไปยังจัตุรัสและฝูงชน เขาก็พยักหน้า ทวีปซีเทียนเป็นสถานที่ที่มีจอมยุทธอัจฉริยะซ่อนเร้น จักรพรรดิสัพยุทธก็หัวเราะ แต่ก็ยังด้อยกว่าเมื่อเทียบกับแคว้นวูจิงฮัว เขาพูดจากก้นบึ้งหัวใจ จักรพรรดิสัพยุทธอาจจะหยิ่งยโส แต่เขาไม่ใช่คนหยิ่งพยอง ชื่อเสียงและพลังของแคว้นวูจิงฮัวในมหาพันภพไม่ใช่สิ่งที่ตำหนักซีเทียนของเขาสามารถนำออกมาเปรียบเทียบได้ จักรพรรดิสัพยุทธทอมตัวเกินไป เซียวเหยียนก็ปลอบ จักรพรรดิสัพยุทธก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับหัวข้อนี้อีก เขามองไปที่จัตุรัสก่อนเห็นมู่เฉินกระลัวดี จากนั้นก็โบกมือ แสงสีสายก็ทะยานออกมา คุกเข่าคำนับ คารวะเจ้าตำหนักซีเทียน ทั้งสี่คนดึงดูดความสนใจผู้คน หากหลายคนรู้สึกกลัวหลิวชิงเฉิน ซูมู่ และชูเหมิน พวกเขาทั้งหมดก็หวาดกลัวในเวลานี้ เนื่องจากทั้งสี่คือเทพจอมยุทธแห่งตำหนักซีเทียน จอมยุทธบนตารางยอดนิยมที่ถูกวางตัวว่าจะชนะในศึกนักรบทวีปครั้งนี้ นั่นคือเทพจอมยุทธอีกสามคนเลย สีหน้ามู่เฉินเปลี่ยนไปเมื่อจดจ่ออยู่กับร่างทั้งสามเขารู้สึกถึงรัศมีคุกคามจากพวกเขา เจ้าต้องระมัดระวังทั้งสามคนนี้ด้วยลัวรีก็เอ่ยเตือน มู่เฉินเองพยักหน้าพวกเขาต้องมีพลังแข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร ในเมื่อสามารถเป็นถึงอันดับต้นๆบนตารางยอดนิยมซึ่งเป็นบางสิ่งที่สามารถบอกได้จากสายตาที่หวาดกลัวจากผู้เข้าร่วมในครั้งนี้ เมื่อมู่เฉินมองเทพจอมยุทธทั้งสามหลิวชิงเฉินซูมู่และซูเหมิน ก็มีสายตาคั่นค้ามเช่นกันก่อนพวกเขาจะแลกเปลี่ยนสายตา มีแววบางอย่างปรากฏในตาจากนั้นก็กดอารมณ์ลงไปฮ่าฮ่าเทพจักรพรรดิอัคคีคิดว่าพวกเขาทั้งสี่เป็นยังไง จักรพรรดิสัพยุทธมองทั้งสี่และถามขึ้น สายตาทั้งสี่นั้นมองเซียวเหยียน ตัวเซียวเหยียนนั้นมองทั้งหมดแล้วก็หยุดที่หลิงจั่นจือจักรพรรดิสัพยุทธสั่งสอนพวกเขาได้ดีทั้งสี่คนล้วนไม่ธรรมดา สายตาของจักรพรรดิสัพยุทธก็มองมู่เฉิน เทพจักรพรรดิอัคคีคิดว่าพวกเขามีโอกาสชนะในสนามรบระดับตี้จี้จุนขั้นปลายหรือไม่ ตัวเสี่ยวเยียนก็รู้ถึงความตั้งใจของจักรพรรดิสัพยุทธในการถามพวกเขาต่างมีโอกาสสูงแต่ทุกเรื่องล้วนมีความไม่แน่นอนบางทีอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ สายตาจักรพรรดิสัพยุทธก็เปล่งประกายเขาไม่รู้สึกถึงความมั่นใจที่เทพจักรพรรดิอัคคีมีต่อมู่เฉินได้อย่างไร ทันใดนั้นเขาก็หันไปหาทั้งสามในเมื่อเทพจักรพรรดิอัคคีกล่าวว่าอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพวกเจ้าก็จงระวังให้มากอย่าให้ล้มเหลวล่ะรับทราบหลิงจั่นจื้อหลิงเจียนจื้อและหลิงหลงจื้อ ก็ดวงตาเป็นประกายเมื่อเห็นคำพูดของเทพจักรพรรดิอัคคีแต่พวกเขาไม่กล้าเปิดเผยท่าทีไม่สุภาพเมื่อเผชิญหน้ากับจอมยุทธระดับนี้ จักรพรรดิสัพยุทธก็มองจัตุรัส บัดนี้ได้เวลาแล้วดังนั้นเตรียมตัวเข้าสู่สนามรบได้ แสงนับไม่ถ้วนก็ทะยานไปอยู่เบื้องหน้าผู้เข้าแข่งขันทุกคน ลำแสงสายหนึ่งปรากฏเบื้องหน้ามู่เฉินจากนั้นกลายเป็นรูปแกะสลักกองทัพยิ่งใหญ่ทำให้เกิดความผันผวนเป็นเอกลักษณ์ ทุกคนนี่คือป้ายสัพยุทธและเป็นคุณสมบัติของเจ้าหากป้ายของใครถูกยึดก็เท่ากับล้มเหลวต้องออกจากสนามรบ สุดท้ายจอมยุทธที่มีป้ายสัพยุทธมากสุดก็จะได้รับตำแหน่งนักรบแห่งทวีปซีเทียน จักรพรรดิสัพยุทธนั้นมองทุกคนนอกจากนี้เพื่อเพิ่มกำลังใจในการต่อสู้ทุกคนข้าจะให้ประโยชน์บางอย่างกับพวกเจ้า หลังจากเข้าสู่สนามรบพวกเจ้าสามารถเทครึ่งหลิงลงไปในป้ายสัพยุทธเพื่อตรวจสอบคลังสัพยุทธภายในนั้นมีอาวุธมหาสวรรค์คัมภีร์ระดับเส้นธงหรือแม้แต่ภาพค่ายกลให้พวกเจ้าได้เลือกคำพูดนี้ทำให้ความโลภมากมายเนี่ยปรากฏในดวงตาทุกคน คลังสัพยุทธไม่ต้องสงสัยเลยว่าต้องมีสมบัติล้ำค่ามหาศาลถ้าได้มาสักชิ้นจะทำให้การเดินทางเข้าสู่สนามรบคุ้มค่า ในสนามรบหากต้องการแลกสมบัติก็ต้องใช้ป้ายสัประยุทธ์เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน ดังนั้นหากใครต้องการสมบัติวิธีดีสุดก็คือยึดป้ายผู้อื่น นอกจากนี้เพื่อความสะดวกในการหาเป้าหมายตราบใดที่มีคนครอบครองป้ายได้มากกว่าสองป้ายขึ้นไปก็จะปรากฏให้เห็น พูดถึงจุดนี้ การล้อเลียนจึงปรากฏเพราะสิ่งนี้จะจุดประกายการแข่งขันมากขึ้น ทุกคนก็เริ่มสาดความโลภมองคนอื่นด้วยสายตาไม่เป็นมิตรจักรพรรดิสัประยุทธ์อยากให้ทั้งสนามรบวุ่นวายจริงๆมู่เฉินถอนหายใจ อำนาจของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน ห่างไกลอย่างแท้จริง คำสั่งจากพวกเขาอาจทำให้จอมยุทธอื่นตกอยู่ในความโกลาหล ทว่าคลังสัประยุทธ์ช่างเป็นเรื่องล่อใจ ขึ้นมาหน่อยแล้วสิหลังจากโยนสิ่งล่อใจจักรพรรดิสัประยุทธ์ก็ไม่สนใจบรรยากาศที่เดือดพล่านเขาโบกมือท้องฟ้าก็บิดเบี้ยววังวนก็ปรากฏ ระดับตี้จื้อจุนเข้าไปได้เสียงจักรพรรดิสัประยุทธ์ดังขึ้นร่างแสงทั้งแปดก็ทะยานออกไปโอ้ มีคู่แข่งแปดคนในสนามรบระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มเท่านั้น ทุกคนมองด้วยความอิจฉาต้องรู้ว่ามีจอมยุทธมากกว่าสองร้อยคนในสนามรบระดับตี้จื้อจุนขั้นปลายและจำนวนสูงขึ้นในขั้นต้น แต่ไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้เนื่องจากจอมยุทธระดับนี้มีจำนวนน้อยยิ่งแม้แต่ในตำหนักซีเทียน ระดับตี้จื้อจุนขั้นปลายเมื่อสนามรบระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มเปิดออก แสงร้อยสายก็ทะยานเข้าสู่วังวน ข้าไปก่อนนะ มู่เฉินยิ้ม สู้ๆระวังตัวด้วยลัวรีเองก็ส่งยิ้ม มู่เฉินพยักหน้าก่อนล่างจะติดตามคู่เข้าแข่งขันคนอื่นเข้าไป จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายเข้าสู่สนามรบ จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้นก็เข้าไปยังวังวนอันดับสุดท้าย เมื่อทุกคนหายไป จตุรัสก็เริ่มเดือดพล่านผู้คนนับไม่ถ้วนก็เงยหน้าขึ้น ลัวเทียนเซินอยู่ท่ามกลางผู้คนเขามองวังวนที่หายไป ถึงกับหายใจลึก พร้อมกับความคาดหวัง ศึกนักรบทวีปได้เริ่มต้นขึ้นแล้วผ่านวังวนเข้ามามู่เฉินก็ลืมตาภาพทิวทัศน์เบื้องหน้าก็ถูกย้อมด้วยสีเหลือง พระอาทิตย์ตกเป็นสีแดงทั้งมิติราวก็ตกอยู่ในความรกร้าง นี่คือสนามรบครั้งนี้หรือ มู่เฉินมองความขุ่นมัวนั้น และอยู่ในความคิดเห็นชัดว่านี่เป็นมิติขนาดเล็กที่จักรพรรดิสัประยุทธ์สร้างขึ้นตอนนี้จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายทั้งหมดได้เข้ามาอยู่ในมิตินี้การต่อสู้ดูเดือดกำลังจะเกิดขึ้นเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีใครหน้าไหนได้รับการยกเว้น ทว่ามู่เฉินก็ไม่ได้ตื่นเต้นเขาครุ่นคิด ไม่คิดจะรีบเดินทางเขาค่อยๆกำมือ และป้ายสัประยุทธ์ก็ปรากฏในมือป้ายนี้มีความสำคัญสำหรับทุกคนที่เข้าร่วมศึกนักรบทวีปเพราะถ้าสูญเสียป้ายก็หมายถึงความล้มเหลวพวกเขาจะถูกรบออกจากมิตินี้นอกจากนี้ป้ายสัประยุทธ์ยังเชื่อมโยงกับคลังสัประยุทธ์ซึ่งเป็นคลังสมบัติของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนสมบัติทุกชั้นในนั้นจึงมีค่ามหาศาลแบบไม่ต้องสงสัย ตัวเขาจับป้ายแล้วเทขึ้นหลิงก่อนที่หน้าจอแสงจะปรากฏเพื่อแสดงรายการสมบัติทุกประเภทแม้จะไม่ได้เป็นภาพจริงแต่เขาก็ยังรู้สึกถึงรัศมีสมบัติที่ถูกปลดปล่อย คัมภีร์ระดับเส้นธงขั้นเต็มทักษะดาวประกายพฤกษ์ สิบป้ายสัปยุทธ์อาวุธมหาสวรรค์ขั้นต่ำพองร้อยมังกรสี่ป้ายสัปยุทธ์อาวุธมหาสวรรค์ขั้นกลางป้ายหินโกธิวิญญาณสิบสามป้ายสัปยุทธ์อันดับเจ็ดสิบเก้าคัมภีร์ร่างเทสอนเก้าสิบเก้าร่าง ร่างพระวิญญาณ เก้าป้ายสัปยุทธ์ เมื่อมองรายการสมบัติมู่เฉินก็กลืนน้ำลายในดวงตาอัดแน่นด้วยความโหยหาคลังสมบัติของจักรพรรดิสัปยุทธ์สมกับเป็นการสะสมของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนของแท้ทุกชิ้นมีค่ามหาศาลในมหาพันภพ ทว่าวันนี้จักรพรรดิสัปยุทธ์กลับยอมปล่อยพวกมันเพื่อผลประโยชน์ ผู้คนก็ต้องถอนหายใจในฐานะที่ร่ำรวยของเขาจริงๆป้ายหินโกธิวิญญาณอาวุธมหาสวรรค์ขั้นกลางเขามองไปยังสมบัติที่ทำให้น้ำลายสอต้องรู้ว่าพีระมิดแสงดาวป่าปีศาจอยู่ในมือมั่นทั่วหลัวก็แค่ขั้นกลาง ส่วนตัวเขาได้ครอบครองแค่พัดสายลมและป้ายขวางสมุทรซึ่งอยู่ในขั้นต่ำ แต่สิ่งแรกเปลี่ยนคือสิบสามป้ายสัปยุทธ์นั่นหมายความว่าต้องได้ป้ายจากจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายสิบสามคน ทว่าแม้เขาจะถูกล่อลวงแต่ต้องถอนหายใจจนใจกับเงื่อนไขเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำสำเร็จ แพงเกินไป ตัวเขามองรายการอยู่นานก่อนถอนหายใจ มีสมบัติมากมายที่เขาสนใจแต่เงื่อนไขช่างสูงล้ำตามสถานการณ์ปกติจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายทั่วไปที่มีความสามารถและโชคช่วย ก็น่าจะได้รับป้ายประมาณเจ็ดป้ายซึ่งยังไม่เพียงพอสำหรับอาวุธมหาสวรรค์ขั้นกลางนอกจากนี้หากเป็นไปตามที่เขาคิดการแลกเปลี่ยนสมบัติก็หมายความว่าเขาจะสูญเสียโอกาสจะได้อันดับหนึ่งเนื่องจากนักรบทวีปต้องเป็นผู้ที่มีป้ายสัปยุทธ์มากที่สุดเมื่อเป็นเช่นนี้คนที่มีความทะเยอทะยานที่จะได้รับตำแหน่งก็คงไม่เต็มใจจะแลกเปลี่ยนสมบัติจากคลัง แม้พวกเขาจะถูกล่อลวง นั่นหมายความว่าคลังสัปยุทธ์คล้ายกับรางวัลปลอบใจสำหรับคนที่ไม่สามารถชิงตำแหน่งได้ ไม่มีของดีราคาถูกมั่งเลยหรือไง ขณะที่เขาค่อยๆเลื่อน จากนั้นก็เตรียมตัวปิด ทว่าขณะเขาเตรียมตัวจะปิดเขาเห็นบางสิ่งถึงกับทำให้หยุดชะงักค่ายกลลบสามกำลังสายตาเขามองภาพกระบวนทัพสงครามที่หายากที่สำคัญยังใช้จำนวนคนเพียงสามคน นี่เป็นสิ่งที่แปลกเนื่องจากค่ายกลสงครามเป็นของจันเจิ้นซื่อ ซึ่งกองทัพที่พวกเขาควบคุมต้องมีอย่างน้อยในหลักพันถึงหลักหมื่น คนที่โดดเด่นกว่านั้นมีหลักแสนหรือหลักล้าน แล้วค่ายกลสงครามรูปแบบสามคนนี้คืออะไรกัน ความประหลาดใจปรากฏ ก่อนเขาจะแตะเบาๆ มีข้อมูลมหาศาลปรากฏ ความแปลกประหลาดก็ปรากฏเข้ามา ที่แท้ค่ายกลลบสามกำลัง ถูกสร้างขึ้นโดยจันเจิ้นซื่อสมัยโบราณ ที่สามารถสร้างลวดลายจันเหวินได้ห้าล้านลวดลาย บุคคลเช่นนี้ถือได้ว่าโดดเด่น แม้จะอยู่ในหมู่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลาย ทว่าจันเจิ้นซื่อผู้นี้แปลกมาก กองทัพเขาไม่ได้มีจำนวนหลักพันหรือหลักหมื่น แต่มีเพียงจอมยุทธสองคน พูดให้ชัดเจนคือเป็นแฝดสองคนของเขา ทว่าทั้งสองคนเป็นจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลาย โดยทั่วไปแล้วเป็นไปไม่ได้ ที่ไปหวันเหวินจันเจิ้นซื่อ จะใช้จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายสองคน เป็นแหล่งกำเนิดของรัศมีจันยี่ เนื่องจากแต่ละคนทรงพลังเกินไป คือรัศมีจันยี่ของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความระแวดระวัง ถ้าไปหวันจันเจิ้นซื่อพยายามจะควบคุม จะได้รับผลกระทบจากการตอบโต้ของรัศมีจันยี่ แต่แตกต่างกันสำหรับพวกเขา เพราะพวกเขาเป็นแฝดสาม หัวใจพวกเขาเชื่อมโยงกัน และยอมรับรัศมีจันยี่ของกันและกัน พี่น้องทั้งสองจึงเปรียบได้กับทหารนับล้าน หรือแม้กระทั่งหลายสิบล้านคน โดยการเชื่อมโยงที่น่าอัศจรรย์ บวกกับความลึกซึ้งของค่ายกลลบสามกำลัง ไปวันเหวินจันเจิ้นซื่อผู้นี้สามารถท้าทายจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม และสังหารได้ โดยทั่วไป แม้จะเป็นการผนึกกำลังของจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายสามคน ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม ทว่าไปวันเหวินจันเจิ้นซื่อคนนี้กลับสามารถสังหารจอมยุทธระดับนี้ ร่วมกับพี่น้องทั้งสอง ด้วยค่ายกลลบสามกำลัง ผลลัพธ์นี้ก่อให้เกิดความตกใจกับผู้คนนับไม่ถ้วน ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแปลกประหลาดเช่นนี้ในโลก ใบหน้ามู่เฉินเต็มไปด้วยความตกตะลึงจากข้อมูล เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินมาว่า จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายสองคน สามารถเป็นกำลังให้กับไปหวันเหวินจันเจิ้นซื่อได้ แต่ก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนที่ผู้อื่นจะทำเลียนแบบ เนื่องจากพวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดที่มีหัวใจเชื่อมกัน จึงสามารถควบคุมพลังอำนาจของรัศมีจันยี่ที่รวมกันโดยไม่ตอบโต้ แน่นอนว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุด พวกเขาสามารถฆ่าจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มได้ เพราะค่ายกลลบสามกำลัง ความลึกซึ้งของค่ายกลลบนี้ ได้รวมพวกเขาเป็นหนึ่งเดียว มีหนำซ้ำยังขยายพลังท้ายพวกเขาบรรลุความสำเร็จที่น่าตกใจ ทว่าสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถบรรลุได้ ไม่ได้หมายความว่าเขามู่เฉินจะทำไม่ได้ เขามองค่ายกลลบสามกำลังด้วยดวงตาลุกโชติช่วง แม้เขาจะไม่มีพี่น้องฝาแฝดแต่เขามีวิชาสามพิสูจน์ อีกสองคนเป็นร่างรองเขา ดังนั้นความเชื่อมโยงระหว่างพวกเขาจึงแข็งแกร่งกว่าพี่น้องฝาแฝด เมื่อพูดในระดับหนึ่ง ความเข้ากันได้ที่เขามีกับค่ายกลลบสามกำลัง ชนะแม้กระทั่งพี่น้องฝาแฝดสามคน ค่ายกลลบสามกำลังสร้างขึ้นมาเพื่อเขาจริงๆ มู่เฉินถึงก็เรียปากด้วยความปรารถนา แม้ว่านี่จะเป็นเพียงการคาดเดา แต่เขาต้องได้รับค่ายกลลบสามกำลัง โดยการเสริมพลังของค่ายกล พลังของวิชาสามพิสูจน์จะยิ่งใหญ่ขึ้น ตัวเขาเลื่อนสายตาไปด้านหลัง ซึ่งได้แสดงราคาไว้ ค่ายกลลบสามกำลัง สี่ป้ายสัประยุทธ์ ตัวเขารู้สึกโล่งใจกับราคานี้ ถึงแม้ราคาค่ายกลสามกำลังจะลึกซึ้ง แต่เงื่อนไขเข้มงวดเกินไป ในโลกนี้ไม่มีแฝดสามมากมาย ซ้ำหนึ่งในนั้นต้องเป็นจันเจิ้นซื่อด้วย ราคาของค่ายกลลบสามกำลัง จึงเปรียบได้กับอาวุธมหาสวรรค์ขั้นต่ำ ทว่าสำหรับมู่เฉิน มูลค่าค่ายกลนี้สูงยิ่งกว่าคัมภีร์ระดับเส้นธงขั้นเต็มสีอีก ตัวแตะหน้าจอเพื่อปิด จากนั้นก็กำหมัดแน่น เขาเงยหน้าขึ้นมองขอบฟ้า ดูเหมือนเขาต้องหาป้ายสัประยุทธ์สี่ป้าย ไม่งั้นจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเขา ถ้ามีคนอื่นมาแลกไป ในเมื่อเป็นแบบนี้ มู่เฉินก็ยิ้ม ต่อไปถึงเวลาการออกล่าของข้าแล้ว พูดจบเขาก็ยิ้ม ไม่มีอาการลังเลต่อไป เปลี่ยนเป็นพุ่งเข้าไปบนท้องฟ้ามุ่งหน้าเข้าไปในสนามรบ เป้าหมายแรกเขาคือได้ป้ายสัประยุทธ์ทั้งสี่ โดยไม่คำนึงถึงวิธีการใดๆ โอเค เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ